กลับมาในช่วงนี้นะครับ เรื่องดีๆมีมาฝากสนับสนุนโดยบริษัทปตทจำกัดมหาชนพลังที่ยั่งยืน เรื่องดีๆมีมาฝากสนับสนุนโดยปตทพลังที่ยั่งยืน เรื่องดีๆวันนี้ครับคุณผู้ชมครับเป็นเรื่องของธุรกิจดีๆนำมาฝากคุณผู้ชมอีกแล้วนะครับคุณผู้ชมครับนี่ที่เห็นอยู่ข้างหลังนี่นะฮะก็เป็นชาไข่มุกนะฮะต้องบอกว่าอันนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งแบรนด์หนึ่งนะที่อยากจะแนะนำให้กับคุณผู้ชมได้รู้จักกันนะครับเกิดขึ้นมา สอง ปีแล้วหลายคนที่เคยทานเคยชิมน่าจะรู้ว่ารสชาติเป็นอย่างไร วันนี้มารู้จักกับเจ้าของแบรนด์นะครับแล้วก็วันนี้เนี่ยแนะนำเรื่องราวต่างๆให้กับผู้ชมได้ทราบทั้งหมดเลยเกี่ยวกับขั้นตอนใครสนใจอยากทำธุรกิจนี้ต้องติดตามตลอดทั้งช่วงนี้นะครับแขกรับเชิญของเราครับต้อนรับคุณผู้ชมพบกับคุณเจริญทรัพย์เจริญทั้งเอกวงศ์นะครับเจ้าของแฟรนไชส์ชามิจิเขาเรียกว่ามิจิแฟรนไชส์ชาพารวยครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เฮ้ยเรียกคุณเฉินเนาะ
ครับผม
นะฮะคุณเฉินเฉินหลง
เฉินหลงคุณเฉิน
<laughs> คุณเฉินกับชามิจิ
ค่ะ
ครับผม
ถามงี้ดีกว่าชามิจิเนี่ยเกิดขึ้นได้ยังไงฮะ
คือโดยปกติเราจะอยู่อ่าอยู่ที่เมืองอ่าอยู่ที่ไต้หวันประประมาณสิบปีอ่าครับแล้วทีนี้ว่าเราคิดว่าธุรกิจอ่าชานมเนี่ยอ่ามันมีโอกาสที่จะมาเกิดที่เมืองไทย
ครับ
ค่ะ
อืม
อ่าเหมือนกับกาแฟอ่าในช่วงแรกอ่า
อ๋ออยู่ที่ไต้หวันมาสิบปีแล้ว
ครับผมสิบกว่าปีครับผมแล้วทีนี้ว่าเรากลับมาเมืองไทยเนี่ยแทนที่เราจะได้ดื่มเอ่อชาที่เหมือนกับว่าเราเคยดื่มเพราะเรา
อืม ครับ ครับ
ค่ะ
อยู่ไต้หวันสิบปีเนี่ยเราดื่มชามาโดยตลอด
ครับ
อืม
อ่าทีนี้ว่าอ่ามาอ่าตอนมาเมืองไทยเนี่ยเราก็คิดว่ามันเป็นโอกาสหนึ่งที่เราสามารถที่จะมาทำธุรกิจตัวนี้ได้
อืม
อ่าแล้วนำวัฒนธรรมดีๆของไต้หวันอ่ะ
ครับ
มาเผยแพร่ในเมืองไทย
ครับ
เพราะเพราะเพราะฉะนั้นเราไม่มีแค่ชานมไข่มุกเราก็จะมีชาเพื่อสุขภาพและ
ค่ะ
มีชาอื่นๆด้วยใช่ไหมครับอันนี้ทำมาอย่างที่บอกไปเมื่อกี้เนี่ยสองปีแต่ถ้าย้อนกลับไปเนี่ยในบ้านเราเนี่ยในประเทศไทยเนี่ย
ชาผลไม้ ใช่ครับผม สองปีครับผม
อืม
มันบูมมาสักเออ
เมื่อสิบปีที่แล้วครับผม
เออเมื่อสักพักหนึ่งแล้วค่ะ
ห้าถึงสิบปีได้เลยนะฮะ
ใช่ครับผมมามันก็จะเหมือนกับมาพวกกาแฟครับผม
ครับ
ค่ะ
อ่าคือที่เคยบูมมาแล้วก็หายไปแล้วก็จนสุดท้ายเนี่ยกลับมามีอีกครั้งหนึ่ง
อืมทีนี้ถามอย่างนี้ว่ามันบูมไปแล้วเนี่ย
อ่าครับผม
ค่ะ
แล้วเราตัดสินใจได้ยังไงว่ามาทำสองปีเราแตกต่างกับเขายังไงอะ
คือชาเนี่ยถ้ามองเป็นแบบว่าชานมไข่มุกเนี่ยก็คือมันก็จะเป็นแบบแฟชั่น
ครับ อืมอืม
อ่าแต่ทีนี้ว่าเราอ่าเราอ่าเรามาดื่มเนี่ยคือมันจะมีชาเพื่อเพื่อสุขภาพชาเนี่ยมันมีค่อนข้างจะเยอะอ่าจะมีพวกอ่าชาข้าวหอมอ่า
ครับ ครับ
ค่ะ
แม้แต่ว่าชาสีฤดูอ่าหลากหลาย
อ๋อมันมีหลายมันมีหลายพันใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ใช่แต่ว่าอ่าเพราะฉะนั้นในปัจจุบันน่ะคนไทยเราเนี่ยอ่าเริ่มรักสุขภาพมันมากขึ้นเลยหันมาดื่มพวกชา
ครับ อื
อ่า
อืม
ม
ครับผม
แต่ว่าในการทำในช่วงแรกๆเนี่ยในการที่จะเอาแต่ละอย่างมา mix กันอย่างชาเขียวแอปเปิลชาเขียวบ๊วยเนี่ยมันยากไหมคะในการทำ
อ่าพิธีพิถันนิดหนึ่งครับอ่ามาพูดถึงว่ายากไหมมันไม่ยากครับผม
ครับ มันมีสูตรอยู่แล้วมาพวกนี้
ค่ะ
ใช่ครับผม
อืม
อ๋อเป็นสูตรที่มาจากไต้หวันเลย
ครับผม อ่าสูตรบางสูตรอะมาจากไต้หวันแต่บางสูตร
ครับ
ค่ะ
อ่าบางสูตรคือเรามา
มาปรับเอง
ปรับเองครับผมเพราะ
อืม
อืม
เพื่อที่จะให้เข้ากับรสชาติของคนไทยครับ
ครับ
ปัจจุบันเรามีกี่ทั้งหมดเมนูอะคะ
อ่าเมนูนี้อ่าทั้งหมดเนี่ยจะมีอยู่ประมาณสี่สิบห้าเมนู
สี่สิบห้า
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 เมนู
เมนู
รายการครับ
อืม
อ่าที่อยู่ด้าน
ครับผม
ครับ
ข้างของคุณเอกเนี่ยนะคะจะมี
ครับเนี่ยนะฮะ
ใช่ครับ
ทั้งหมดเลย
ครับผม
ค่ะ
แหมสี่สิบห้า เมนูเลยนะครับอ่ะคุณผู้ชมเห็นราคาพอดีเลย
ค่ะ อืม
กำลังจะถามเรื่องของราคาก็ไม่แพงนะ
ครับผม
สามสิบ สามสิบห้า บาท
ครับผม
อืม
อ่าทีนี้ว่าต้นทุนของอ่าพวกชาพวกน้ำเนี่ยราคาต้นทุนอะค่อนข้างจะถูก
ครับ อืม
อ่าเพียงแต่ว่าเราจะสามารถปรับราคาตามสถานที่และ
อืม ค่ะ
อยู่มันอยู่
พื้นที่ได้
ค่ะ
ที่เรื่องของรูปแบบของ
อืม
ใช่ครับผม
ชาด้วยนะฮะ
ค่ะ
ใช่ครับผม
นะว่าว่ามันจะเป็นยังไง ตอนเราเริ่มต้นแรกๆเนี่ยสองปีที่แล้วเนี่ยเป็นยังไงบ้างฮะ
แต่ อืม
อ่า
ปัญหาอุปสรรคเยอะไหม
ค่อนข้างเยอะมากครับ
ครับ
อ่าเพราะอ่าเพราะว่าอ่าเราจะเอาวัตถุดิบจากเมืองไทยเนี่ย
ครับ
คือทุกอย่างเราพยายามจะใช้ของเมืองไทยอ่า
อืม
ค่ะ
บางส่วนจะนำเข้าจากไต้หวัน
ครับ
อ่าแต่แต่ทีนี้ว่าเมืองไทยเราเป็นเมืองไทยที่แผ่นดินอุดมอุดมสมบูรณ์อยู่แล้ว
อืม
อืมอืม
อ่าเพราะฉะนั้นหลายๆสิ่งเราก็นำจากเมืองไทยมาใช้มา
ครับ
ค่ะ
ดัดแปลง
ครับ
แต่พอเข้ามาทำธุรกิจในบ้านเราเนี่ยปรากฏว่าธุรกิจนี้เนี่ยการแข่งขันก็ค่อนข้างสูง
ครับผม
โอ้น่าจะ
เราใช่เยอะมากเออเราแล้วแบบในก็มีทั้งแข่งในเรื่องของราคาด้วยเรามีทำยังไงที่ทำให้คนเนี่ยเลือกที่จะแบบกินของเราค่ะเลือก
น่าจะสูงมากเพราะมันเยอะมากหลายแบรนด์
คือสร้าง
ที่จะซื้อของเรา
สร้างความแตกต่างครับผม
ค่ะ
ครับ
อ่าอย่างอ่าอย่างอย่างเช่นเราจะมีชาที่แบบว่าในท้องตลาดไม่มี
อย่าง
อืม
อ่าเพราะว่า
เช่นอะไรบ้างคะ
ก็ชาข้าวหอมครับผมอ่าหนึ่งคือ
อืม
อ๋อ
ชาข้าวหอมสองก็คืออย่างพวกบ๊วยมะนาว
ค่ะ
ครับ
อืม
อ่าแล้วชาของเราเนี่ยมันค่อนข้างจะเยอะอย่างเช่นอย่างมีอ่าจะมีชาชาสีฤดูชา
ครับ
ค่ะ
หมื่นลี้พวกเนี้ยครับผม
อืม ครับ
อืมคือ
นะฮะ จุดเด่นเนี่ยนะฮะ อย่างที่บอกว่าความแตกต่างก็คือเรื่องของรูปแบบชา
ครับ
นะครับ กว่าเราจะได้รูปแบบมาขนาดเนี้ย อันนี้เราใช้เวลามาตลอดสองปีเลยไหมฮะ
คุณผู้ชมอาจจะงงว่า
ใช่ครับ
อืม
ตอนนี้มีเสียงอะไร
นี่นะพี่เขากำลังเช็คอยู่นะฮะ
<laughs> เป็น เขากำลังทำให้คุณผู้ชมได้ดูนะคะว่าเออมันต้องมีการเขย่ามาด้วย
อืม
อันนี้คือเป็นบวยมะนาวใช่ไหมคะ
บ๊วยมะนาวครับผม
อืมเบอร์มะนาว
อ่าเดี๋ยวนี้
นี่นะฮะแต่
อ่าต้องมีการซีลด้วย
ปิดฝาก่อนให้เรียบร้อย
ค่ะ
อันนี้เรายกมาทั้งหมดเลยนะฮะ
ยกมาทั้งหมดแบบว่าเต็มรูปแบบ
เออเปิดร้านมีมีตรงนี้ทั้งหมด อันนี้คือเปิดร้านได้เลยใช่ไหมฮะ
อ่า
ครับผม
อันนี้นะคะอันนี้จะเป็นบวยมะนาวคือแก้วแล้วก็สีสันเนี่ยยังคงความเอกลักษณ์นะคะของคือ
อืม ของความเป็นชา ของความเป็นไต้หวัน
คือ คือมามาบอกเลยว่ามาจากไต้หวันมีจุดต่างจากที่อื่นๆอย่างแน่นอน
อืม อ่า ทีนี้เราทำมาสองปีแล้วเนี่ย
ครับผม
ตั้งแต่วันแรกที่ทำจนถึงวันเนี้ย สาขามีกี่สาขาแล้วฮะตอนนี้
อ่าแฟรนไชส์ของเราอ่าณปัจจุบันจะมีประมาณสามสิบเจ็ดสาขาครับ
สามสิบเจ็ดสาขา
ค่ะ
ครับผมจะ
ทั้งในกรุงเทพแล้วก็ต่างจังหวัดไหมฮะ
จะอยู่ทั่วเอ่อทุกภาคของเมืองไทยครับผม
อืม
ค่ะ
อ่าครับ
แล้วในกรุงเทพมี
อ่ากรุงเทพก็มีครับผม
กรุงเทพก็มี
อืม
ครับผม
อืม
อย่างการทำแฟรนไชส์เนี่ยของเรามีกี่รูปแบบด้วยกันนะคะ
แฟรนไชส์อ่าที่หลักๆตอนนี้คือเราจะมีอยู่อ่าสองแพ็กเกจคือสอง
ค่ะ
ครับ
อ่าสองสองขนาด
ครับ
อ่าก็คือจะมีแพ็กเกจใหญ่ก็คือชุดแปดหมื่นแปด
อืม
ครับ
ค่ะ
อ่า
ไซส์ไซส์ L
ไซส์ L ครับผมอ่า
จะได้อะไรบ้างอะคะ
อืม
อุปกรณ์พร้อมขายแล้วก็เคาน์เตอร์ทั้งหมด
อืม
ครับนี่ผมมีอันนี้ให้คุณผู้ชมดู
เลยครับ ครับผม อ่ามี
อ่า
มีสี่สิบห้ารายการครับผม
มีทั้งหมดสี่สิบห้ารายการที่จะได้
ครับ ให้คุณเฉินอธิบายเลย คุณเฉินอธิบายเลยว่าไซส์
เออ
S เนี่ยคุณผู้ชมสนใจเนี่ย
จะได้อะไรบ้าง
เออ มันมีอะไรยังไงบ้างเนี่ย
เออ
โอเค การเริ่มต้นธุรกิจอ่าห้าหมื่นห้าไซส์
ค่ะ
S เนี่ยอ่าอุปกรณ์ที่จะได้เนี่ยคือมีเคาน์เตอร์ แล้ว
ครับ
ค่ะ
ก็มีเครื่องซีล มีอุปกรณ์ชาพร้อมวัตถุดิบพร้อมขาย
ครับ นี่เ
อื
อ่า
ม
คาน์เตอร์อย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยนะฮะ
ทีนี้ว่า
ไซส์ S กับไซส์ L เนี่ยนะฮะ
ค่ะ
เคาน์เตอร์เป็นแบบนี้เลย
ใช่ครับ
คือพร้อมขายได้เลย
ใช่ครับ
ไปตั้งอย่างเดียว
ครับ
คือครับ
อุปกรณ์หมดเลยนะฮะ เดี๋ยวขออนุญาตคุณผู้ชมนี่นะเขามีเคาน์เตอร์เนี่ยนะฮะ มีเมนู ยี่สิบถึงสามสิบ รายการ มีถังชา
ค่ะ
มีกาต้มน้ำ มีผ้ากรองชานมผงชาหลัก ไข่มุกชุดชงชา มีหมดเลยนะฮะทุกอย่าง
ครับ พร้อมการเรียนการสอนและอบ
อ๋อมีการเรียนการสอน
ใช่ครับผม
อ๋อมีอบรม
คือ
มีอบรมด้วยครับผม
ด้วย
แต่ว่าอย่างการเรียนการสอนเนี่ยเราจะมั่นใจได้ยังไงคะว่าในเมื่อคนที่ซื้อแฟรนไชส์ของเราไปเนี่ยเขาจะมีความใส่ใจหรือว่าดูแลในเรื่องของคุณภาพเนี่ยได้แบบต้นแบบอ่า
ครับ เออเรามีวิธีในการดู ดูลูกค้ายังไง
คือโดยปกติที่เราเคยสอนให้กับลูกค้าแฟรนไชส์เนี่ย
ค่ะ
ครับ
เราเราจะเน้นจุดสำคัญอย่างอย่างเช่นว่าการทำบ๊วยมะนาวการทำพวกชาข้าวหอมเนี่ย
ค่ะ
อืม
คือเราจะเน้นเลยว่าตัวเนี้ย คือบริษัทเราคือขายความรู้
ค่ะ
ครับ
คุณต้องเรียนรู้ให้หมดเพื่อที่ไปพัฒนา
อืม
กี่อาทิตย์นะคะในการเรียน
ให้คนอยู่แล้ว ใช้เวลาหนึ่งวันครับผม
หนึ่งวันเท่านั้นเอง
อ๋อหนึ่งวัน
ครับผมหนึ่งวัน
ได้ทั้งหมด
กับทั้งหมดสามสิบรายการเนี่ยนะ
เพราะว่าเพราะว่าเรามีวัตถุดิบพร้อมทั้งหมดไง
ใช่ครับผม พร้อมใช่ครับ
ค่ะ
นะฮะอยู่ที่วิธีผสม
ใช่ครับผม
ขั้นตอนว่าอันไหนต้องใส่ก่อนใส่หลัง
ขั้นตอน
อืม
ใช่ครับผม
นะฮะรูปแบบเป็นแบบนี้คุณผู้ชมน่าสนใจทีเดียวนะครับราคาไม่สูงมากนะฮะถ้าอยากจะเป็นเจ้าของธุรกิจ
ใช่ครับ
ห้าหมื่นห้าพัน บาทกับแปดหมื่นแปดพัน
อืม
บาทนะครับ ห้าหมื่นห้าพัน นี่ได้กำไรขนาดไหนฮะถ้าสมมติชุดแรกเนี่ย กี่ได้ออกมากี่แก้วฮะ
ห้าร้อยแก้วครับผม
ห้าร้อยแก้ว
ห้าร้อยแก้ว
ห้าร้อยแก้วครับผมก็คือ
ถ้าตีเป็นถ้าตีเป็นกำไรได้เท่าไหร่
ก็คือประมาณหมื่นห้าครับผม
หมื่นห้าอื
ครับผม
อื
อ่า
ม
ม
คือแล้วแต่สินค้าและวัตถุดิบที่เราขายอ่า
ครับ
ค่ะ
ก็คือประมาณหมื่นสองถึงหมื่นห้าเนี่ยครับ
มันแล้วแต่เมนูด้วยเนาะว่า
ใช่
เออ
ว่าอันไหนขายดีขายไม่ดียังไง
ครับผมเพราะ ใช่ครับผมใช่
ค่ะ กำลังมาอีกเมนูแล้วด้วย
อืม อันนี้อะไรเอ่ย
อันนี้
อันนี้ชานมไข่มุก
ชานมไข่มุก
ใช่ครับ
อ่า อันนี้ คือรูปแบบของไข่มุกอย่างไข่มุกเนี่ยเราก็มีการทำในลักษณะของวันต่อวันเลยไหมคะ
อันนี้พิเศษไหมฮะ
ครับผม
มีความแตกต่างหรือจากที่อื่นไหม
คือไข่มุกเนี่ยเราต้มสดวันต่อวัน
อื
อ่าวันต่อวัน
อืม
ม
ทีนี้ว่าไข่มุกเนี่ยเราจะทำอ่าคือสั่งจากโรงงานโดยตรงเลยวัต
ค่ะ
ครับ
วัตถุดิบและรายการเนี่ยเราจะพิถีพิถันนิดนึงอ่าจะใส่ใจความรายละเอียดของสินค้าทุกตัว
ครับ อืม
ครับผม
อืม
อ่ะนะฮะใครที่สนใจนะแฟรนไชส์นะครับชามิจินะฮะคุณผู้ชมฮะเรื่องรูปแบบแพ็กเกจเนี่ย
ค่ะ อืม
ก็โอเคอยู่นะฮะ
ค่ะ
นะสามารถที่จะนำไปเริ่มต้นในการทำธุรกิจได้เลยใครสนใจติดต่อยังไงฮะ
สามารถโทรเข้ามาทางบริษัทหรือว่า
เอาที่เบอร์นี้ได้เลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผมอ่าแล้วก็
ศูนย์แปดหกนะคะเก้าเก้าหกเจ็ดแปดแปดเจ็ดค่ะ
อืม ครับ
ศูนย์แปดหกเก้าเก้าหกเจ็ดแปดแปดเจ็ดนะคะหรือว่า
ครับ
อ่า
เบอร์ที่ขึ้นตามหน้าจอเลยค่ะ
นะคุณผู้ชมโทรเข้ามาได้เลยนะครับสองเบอร์ตอนนี้สิ่งที่คุณผู้ชมน่าจะอยากรู้เนี่ยนะฮะผมเชื่อว่า
ค่ะ อืม
ลงทุนไปแล้วห้าหมื่นห้าแปดหมื่นแปด
อืม
ได้ห้าร้อยแก้วได้หมื่นสองถึงหมื่นห้าอย่างที่คุณเฉินบอกเนี่ยนะครับหลังจากนี้เรามีการวางแผนในการพัฒนาอย่างไรบ้าง
ครับผม คือทีนี้ว่าอ่าแฟรนไชส์เราเนี่ยคือจะขายไปประมาณครบประมาณตอนณปัจจุบันเรามีสามสิบ สามสิบกว่าสาขา
ครับ
ค่ะ
อ่าเราจะขยายได้อ่าภายในหนึ่งร้อยสาขาภายในสามปี
ครับ อืม
ภายในสามปีนี้
อ่าภายในสามปีครับผม
ครับ
อ่าทีนี้ว่า หนึ่งในหนึ่งร้อยสาขาเนี่ย เราจะพยายามใช้ในอ่าใช้ระยะเวลาสามปีเนี่ยคัดคัดเลือกอ่า ยี่สิบสาขาออกมาเพื่อที่จะเป็นอ่าระบบพรีเมียม
อ
อื
อ่าคืออาจจะมี
ื
ม
ม
เพราะสิอ่าเพราะสินค้าเนี่ยเราจะพลิกแพลงไปเรื่อยๆ
ครับ
และอัปเดตสินค้าไปเรื่อยๆ
ค่ะ
ครับ
อ่าอาจจะมีพวกอ่าขนมหรือว่าคุกกี้หรือ ในการแจมขายตาม
คือพร้อมไปด้วย
อืม
ใช่ใช่ใช่กับกับลูกค้าที่อ่าลูกค้าแฟรนไชส์ที่เคยซื้อไปเนี่ยเราก็จะมีการพัฒนาสินค้าไปเรื่อยๆ
นะฮะ ครับ
อ่าเพราะว่า
อืม
รายการเนี่ยเราไม่ได้มีแค่ยี่สิบเจ็ดหรือว่าสามสิบรายการคือ
มันจะต่อไปเรื่อยๆอืมแล้วอย่างนี้
ใช่สามารถไปอัปเดตได้ ครับผมเพราะ
ค่ะ
เนี่ยเวลาที่ซื้อแฟรนไชส์ไปแล้วเนี่ยวัตถุดิบก็ต้องซื้อกับทางคุณเฉินด้วยถูกไหมฮะ
อ่าคือบางส่วนอาจจะเน้นให้ซื้อกับทางเราเพราะว่าในท้องตลาดหาหาไม่ได้
ครับ
หาไม่
หาไม่ได้อ๋อ
ครับผม
ได้
แต่ถ้าอันไหนที่มันหาได้ตามท้องตลาดก็ไม่เป็นไรใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมคือ
อาจอย่างเช่นอาทิชา
อ๋อ
คือ
ข้าวหอมที่เป็นเอกลักษณ์ของเราเลยอาจจะต้องซื้อกับเรา
ใช่ ใช่ ใช่
ครับ
ใช่คืออ่าจุดเด่นของเราเนี่ยคือที่หลักๆคือรูปแบบแฟรนไชส์ของเราเนี่ยเราไม่ได้มีการบังคับ
อืม ค่ะ
อืม
อ่าไม่ได้มีการบังคับเช่นอ่าเราไม่มีการเก็บค่าโฆษณา
ค่ะ
ครับ
อ่าแล้วก็ไม่มีการเก็บค่ารายปี
อืม
อ๋อ
อ่าแล้วไม่มีไม่มีการที่แบบว่าหักรายรายจ่ายจากลูกค้าที่เคยขายได้ยอดขาย
คือเป็นการลงทุนครั้งเดียว
อ๋อไม่หักเปอร์เซ็นต์ไม่ไม่มีอะไร
ไม่มีการหักเปอร์เซ็นต์
ใช่
เลย
จากยอดขาย
ขายแค่ครั้งเดียวเนี่ยห้าหมื่นห้า
ใช่
อืม
ใช่ครับผม
ที่เหลือคุณก็ซื้อวัตถุดิบไป
ค่ะ
ใช่ครับผม
อืมได้
ค่ะ
ใช่
กำไรเท่าไหร่ก็เอาไปเลย
ใช่ครับผม
อืมตอนนี้เนี่ยเรามองตลาดยังไงบ้างคะมองทั้งตลาดในกรุงเทพแล้วก็ตลาดต่างจังหวัดเป็นยังไงบ้างคะ
คือ ที่หลักๆอ่าสินค้าของผมอ่ะอยู่ในตอ่าตลาดต่างจังหวัดค่อนข้างเยอะ
ค่ะ
หนึ่งก็คือค่าเช่าที่ของเขาค่อนข้างถูกอ่าว่าผมคิดว่าต่างจังหวัดอ่ะมันเป็นอีกอีกทางเรื่องหนึ่งที่จะว่าเออมาทำธุรกิจแฟรนไชส์เกี่ยวกับพวกชานมไข่มุกเนี่ยครับ
ครับ อืม อืมนะฮะ
ครับผม
อืมค่ะ
ชาที่เป็นชานมไข่มุกที่อยู่ในระดับที่เขาเรียกว่าอะไรระดับบนบนหน่อย
อ่า
ใช่ครับ
ต่างจังหวัดก็ยังไม่ค่อยมี
อันนี้ มีอีกตัวหนึ่ง
ใช่ครับผม
อันนี้อะไรฮะชาเขียว
นะคะ อันนี้เป็น
ชาเขียวแอปเปิลครับผม
ชาเขียวแอปเปิลอ่าอันนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะคะแสดงว่าสามตัวที่เอามาเนี่ยน่าจะเป็นตัวที่
ชาเขียวแอปเปิลอืม เด่นเด่น
ขายดีที่สุดเลยป่ะคะ
อ่าก็ถือถือว่าได้ครับอ่า
ครับ
อืม
นะฮะ
มีทั้งสามรูปแบบ
อ่ะสังเกตรูปแบบ สังเกตรูปแบบของคุณผู้ชมนี่นะฮะ
อืม
นี่ให้ดูนี่
ชามิจิ
เออ
คือรูปลักษณ์มันจะแปลกจากจากแก้วทั่วๆไป
รูปแบบไม่เหมือนกันนะ
ที่เราเห็นนะคะ
เออรูปแบบไม่เหมือนกันนะฮะแต่ละแก้วแต่ละ
ค่ะ
แต่ละอันเนี่ยนะฮะ
จะมีลวดลายที่แตกต่างกันออกไปนะคะอ่ะอย่างที่ของคุณเอกและของดิฉันนะคะด้านของดิฉัน
เออ
จะเป็นแบบนี้
นี่
อ่ะจะมีความแตกต่างกันไป
นะฮะอันนี้เนี่ยมีให้คุณผู้ชมครบเลยในราคานี้นะครับ ห้าหมื่นห้าพัน
อืม
กับ แปดหมื่นแปดพันสุดท้ายถามแบบนี้ดีกว่าว่า
ค่ะ
ครับ
ทำมาสองปีเนี่ย ตอนนี้ก็ถือว่าโอ้สามสิบกว่าสาขาก็ประสบความสำเร็จระดับหนึ่งแล้ว
ค่ะ
ครับผม
นะฮะ ใครที่อยากทำธุรกิจเนี่ยอยากจะบอกคุณผู้ชมยังไงดี
คำแนะนำดีๆอืม
หลักการในการทำธุรกิจให้ประสบความสำเร็จฮะ
คือ ธุรกิจแฟรนไชส์ที่เราตั้งชามิจิขึ้นมาเนี่ยเราเพื่อที่จะจะให้คนที่อยากจะทำธุรกิจเนี่ย
ครับ
ในราคาและเริ่มต้นที่ในราคาที่ไม่แพงมาก
ค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นทางเราไม่มีการบังคับเรื่องค่าแฟรนไชส์หรือว่า
ครับ
ค่าโฆษณาค่าอะไรต่างๆเราไม่มีการบังคับ
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นคนที่อยากจะทำอ่ะคือมีใจที่อยากจะทำธุรกิจ
จริงๆอืม
ตัวนี้ก็เป็นอีกทางเรื่องหนึ่ง
ครับ
ค่ะ
สินค้าสินค้าแพ็กเกจนี้ก็เป็นอีกทางเรื่องหนึ่งที่เขาจะสามารถไปทำได้
ครับ อืม
แล้วทีนี้ว่าก่อนที่ทุกคนจะไปทำธุรกิจแฟรนไชส์เนี่ยคือคนไทยเราไม่ชอบการบังคับ
ค่ะ
เราสามารถ
ครับ
เราสามารถไปดูได้เลยว่า แฟรนไชส์เนี้ยเงื่อนไขต้องดูรายละเอียดดีๆเพราะบางทีสิ่งที่เราทำไปเนี่ยเรากำไรมาเนี่ย
อืม อ่าใช่ใช่ใช่
เรากลับให้กับแฟรนไชส์
ต้องดูเงื่อนไขกับทาง
อืม
ใช่ใช่
บริษัทด้วย
ให้เจ้าของแฟรนไชส์ซะเอง
ใช่ใช่
อื
ใช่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 
ม
ค่ะ
เพราะเพราะฉะนั้นอ่ะจุดนี้เป็นจุดเด่น
ครับ
ที่หลักๆปัจจัยหลักๆของเราเลยก็คือตัวเราเองเป็นปัจจัย
ครับ
ค่ะ
อย่างยิ่งที่จะทำให้ธุรกิจนั้นๆสำเร็จได้
อ่า
อืม
นะครับคุณผู้ชมสนใจนะครับอย่างที่บอกนะครับไซส์ S เนี่ย ห้าหมื่นห้าพัน ไซส์ L นะฮะแปดหมื่นแปดพัน
ค่ะ
จ่ายเพียงเท่านี้ไม่มีอะไรต้องจ่ายอีกแล้วนะครับเพียงแค่วัตถุดิบในครั้งต่อไป
ค่ะ
อันไหนหมดอันไหนต้องซื้อกับบริษัทนะฮะก็จ่ายมาแค่ก็ซื้อขายกันปกตินะครับไม่มีค่าใช้จ่ายอื่นๆอีกแล้วนะครับคุณผู้ชมอยากเริ่มต้นธุรกิจโทรมาเลยฮะศูนย์
อืม
แปด หก เก้า เก้า หก เจ็ด แปด แปด เจ็ดนะครับแล้วก็ศูนย์ แปด ห้า สาม หก ห้า หก เก้า แปด สี่ชามิจิชานี้จะพาคุณผู้ชมรวยได้นะครับฝากคุณผู้ชมด้วยละกันใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาวันนี้ขอบคุณแขกรับเชิญของเราเป็นอย่างสูงครับขอบคุณ
ค่ะ
ครับ
ครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะค่ะและนี่ก็คือทั้งหมดของรายการเศรษฐกิจติดจอค่ะขอบพระคุณทุกท่านค่ะที่ติดตามรับชมในรายการสำหรับวันนี้ค่ะคุณเอกและดิฉันรวมทั้งแขกรับเชิญและทีมงานทุกท่านต้องขอลาไปก่อนค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดี ครับ
สวัสดีครับ